พอดีมีสภาคนหนึ่งมาจีบป๋าด้วย
ใช่หรอ
เนี่ย
แล้วแล้วนี่มาหาเขาเลยไง
ชื่อน้อง ไม่ไม่เขาเรียกมาจะมาของอะไรมาให้ไม่รู้
ใช่หรอเขามีใจเหรอ ฮะ
ไม่ใช่น่าจะแกล้งอ่ะเพราะมันเป็นเพื่อนของเพื่อนของ
อะไรอ่ะเขาบอกบอกเขาหรือเปล่าลูกสาวห่วงมากนะ
น้องในแก๊งป๋าไง
<coughs>
เหรอเมืองยังไม่เข้าเลย
เออสวัสดีค่ะชื่ออะไรเหรอคะ
สวัสดีค่ะมะปางค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
มะปางค่ะ
อันนี้จีบป๊าป๊าหนูอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โหเดินแรงด้วยนะคะโอ้โห
ขอโทษค่ะ
ถึงขนาดผลักลูกสาวต่อหน้าเลยเหรอคะเนี่ย
แต่แต่แต่เข้าวอ แต่แต่เข้าวอค่ะ
ดีครับดีขอบคุณครับ
โทษทีค่ะขอโทษทีขอโทษที
ขอบคุณครับขอบคุณขอบขอบคุณมากเลยครับน้องมะปาง
อื้อหือน้องมะปาง
ขอโทษทีนะคะ
<laughs> อันนี้นึกยังไงคิดยังไงอะไรเข้าฝันให้มาจีบคนแก่ๆกำๆนี้เหรอคะ เขาทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ
ทำไม เอ้า
อยากทำให้ได้ค่ะ
โอ้โห เกินไปหรือเปล่า
อะอะไรนะคะ
เอาเปล่าคะเมื่อกี้คุยโทรศัพท์
อ๋อ เราชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อกอซ่าค่ะเป็นลูกสาวของป๊าป๊าสนุค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะห่วงป๊ามากๆด้วยค่ะ
แต่ไม่ค่อยเข้าเมืองครับ ช่างมันเถอะ
อ๋อ
แต่ต่อไปจะเข้าทุกวันแล้วค่ะเพราะว่า
ไม่ไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้า
ห่วงค่ะ แบบได้ข่าวว่ามีสาวจะมาจีบค่ะก็เลยเอิงกระเป๋าสี่สี่ห้าค่ะ
คืออะไรอ่ะนี่ คืออะไรเปล่าซีซีห้า
อืมยังไงก็ ค่อยๆคุยกันนะคะมีอะไรก็
โอ้โห โอ้โห กูว่าแล้วเห็นแกเงิน
ทำถูกแล้วค่ะ
มีมีอะไรจะให้มีอะไรให้ผมเหรอ
ไม่ไม่แต่แบบแต่มันแต่มันก็แบบ
อ๋อ
หนูไม่ใช่คนเห็นแก่เงินไงหนูก็แค่บอกเฉยๆไงเผื่อพี่เขาจะกิฟคงกิฟข้าวอะไรไม่ให้หนูกินแค่ไงหนูเดินทางมาจากต่างประเทศอะ แล้วหนูก็ค่อนข้างเหนื่อยมากตอนนี้กระเป๋าโคตรหนักแล้วหนูก็ป๊าก็ใช้งานทำงานหนักหนักคือแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไปเถอะลูกไปไปเดี๋ยวผมไปงัดร้านแล้วครับเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปงัดร้านละ
ใช่ค่ะพี่สาว อาริกาโตโกเซมา
โอเคค่ะ
แต่ก็ไม่รู้นะคะตอนนี้มีสาวค่อนข้างมาจีบป๊าค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะถ้าพี่สาวอยากจะ
ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวบะเดี๋ยวเดี๋ยวปางตังหมดแน่เจอไอเนี่ยไปเถอะไป
มีคนที่คอยช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมีจะให้ค่ะอ๋อช่วยช่วย
ส่งเสริมแบบว่าช่วยแบบ
ครับ
เอาไปนว่าถ้าพี่ถ้าพี่แบบว่ามีสาวมาจีบไปเยอะมากเลยพี่สาวถ้าพี่อยากแบบว่าให้หนูช่วยเชียร์นะสี่สี่ห้าค่ะ
ทำไม เกิดที่ ทู เค ได้ไงฮะบ็อกซิ่งเหลือเกิน
เดี๋ยวจะเอาหมดกระเป๋าพี่เลยไหมคะ
ก็อืมเกรงใจนะคะสี่สี่ห้าค่ะแบบว่าเดี๋ยวหนูเชียร์เต็มที่เลยเนี่ยเอานะคะ
อ่ะยืนยืนคุยกันไปไปละ
สี่สี่ห้าค่ะพี่สาว
พ่อจะไปแล้วนะบ้านเราจะไปแล้วอะ
เออพี่สาวเบอร์เบอร์เบอร์หนูแป๊บนึงเอาเบอร์หนูไว้
เอ อได้ได้ค่ะวินุกเอาของก่อนแป๊บนึง
สองสองเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
พี่กระเป๋าสองสามเก้าครับอะไรอะให้อะไรอะ
เดี๋ยวเอาไปก่อนเลยละกัน
โอ้โอเคค่ะโอเคค่ะ
อันนี้จะให้อันนี้
<coughs>
ไม่ไม่เอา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 
เท่าไหร่นะคะสองเก้าหนึ่งนะ
เอาสิเดี๋ยวสี่สี่ห้าเอาค่ะสี่สี่ห้า
สองสองสามเก้า ระเป๋าพี่อะ เราก็
ไม่ใช่ สองสองสามเก้าเยอะจังเลย
อะไรวะ สองสามเก้า
อ๋อ
สี่สี่ห้าค่ะพี่สาว โห
ไม่มีอะไรให้แล้วอ่ะ
ฮ่า
ไป ขอบคุณครับ น้องปาง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปงานร้านก่อน
ค่ะ โอเคหนูจะไปนอนละ
อืมพี่น้อง
โอเคสู้ๆนะ
ค่ะ
ไปขึ้นรถ
บ๊ายบายค่ะน้องกอซ่า
ฮะ
บ๊ายบายค่ะ
ต้องเรียกว่าต้องเรียกว่าลูกสาวสิคะมามิ
บ๊ายบายค่ะโอ๊ยนั่นไง
เร็วๆ
บ๊ายบายค่ะ
มามีมามีมามียี่ยี่สิบบาทไม่พอสี่สี่ห้าซื้อข้าวกินน่ะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน เร็วๆเร็วๆด่วนด่วนด่วน
เฮ้ยสวัสดีครับ
มามี
สนุกเกอร์ยายจก
สี่สี่ห้า
สวัสดีครับอันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยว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 ตามไปนะคะ
มามีมามีมามีสี่
อันนี้
อ๋อเปล่าเปล่า
สี่ห้าค่ะมามี
ไวเจไวเจมาทำอะไรครับเนี่ย
เปล่าครับเปล่าครับพอดีมาพาลูกมาเอ้ยต่อท่านเร็ว
มามีเร็วๆมามีมาแล้วไปก่อนนะ
ไปไปนะ
อ่าฮะ
คะ
อ๋อเดี๋ยวนี้พาลูกมาเหรอครับพาลูกมาหามามีเหรอครับ
ใช่ค่ะมาหามามีค่ะมาหามามี
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมา มาทักทายเฉยครับ ไอ้นี่ก็พูดไม่หยุดเลย พูดเป็นต่อยหอยเลยใครเจาะปากให้มาพูดวะเนี่ย ฮะกอต้า ป้าถ่ายมึงกูไหมวะ
อะไรหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย หนูพูดหนูพูดเยอะหรอป้าเมื่อกี้ไม่เห็นรู้ตัวเลย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna